รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่เกม Caishen Wins นั่นเองนะครับหรือว่าเกมอาแปะนอนนะครับผม วันนี้ก็มีทุนอยู่ทั้งหมด 200 บาทนะครับ ผมจะมาเล่น bet 20 บาท เมื่อเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลย รอบที่ 1 ครับผม โอเคผมได้มา 8 บาทนะครับผม 1 บาทนะครับ combo ต่อครับผม โอเคครับผมได้มาอีก 20 ครับ เอ้า scatter มาตั้งแต่ครั้งแรกเลยเหรอ โอ้โห ถือว่าฟลุกมากเลยนะครับผมมา ผมจะมาสุ่มข้างล่างก่อนแล้วกัน รอบที่ 1 ผ่านไปด้วยดีครับผมรอดครับ ไปรอบที่ 2 ครับ โอเคครับผมรอดนะสำหรับใครที่แบบไม่อยากสุ่มกดสตาร์ทเลยก็ได้นะครับผม แต่ผมอยากจะสุ่มไปก่อนนะครับ สวยครับผม 14 ครับตอนนี้มาข้างบนบ้างครับ โอเคครับผมสวยครับผมไปที่ free spin 10 ครั้งแล้วครับ กดอีกรอบครับ โอเคครับผม 12 นะครับผม อีกสักรอบอีกครับ สวยครับผม 14 ครับ มาผม สวยครับผม 16 แล้วนะครับผมตอนนี้ ลุยต่อยาวๆเลยครับ สวยครับผม 18 มาแล้วมา ครั้งสุดท้ายหยุด โอเคครับผม free spin นะครับผม 20 ครั้งมาข้างล่างต่อครับผม วันนี้แบบจะงัดให้สุดไปเลยนะครับ โอเคครับ 16 ครั้งครับ กดดีครับ สวยครับผม 18 ครั้งครับ รอบสุดท้ายครับผม รอบสุดท้าย สวยครับผม 20 คูณ 20 นั่นเองครับผม มาเราไปลุยกันเลยครับผม รอบที่ 1 ครับ โอ้โหว่าวไปครับผม รอบที่ 2 ครับ ก็ยังว่าวอยู่ครับ รอบที่ 3 ก็ยังว่าวอยู่ครับผม โอ้โห โอเคมาแล้วผม 480 ครับ สวยครับ combo ต่อไหมโอ้โห ไม่มี combo ต่อนะครับผม ไปครับผม big win ครับผม 480 ครับ ลุยต่อเลยครับ โอ้โห ไม่มาครับผม มาเหลืออีก14 ครั้งครับ สวยครับผม 120 ครับ มี combo ต่อไหมโอ้โห ไม่มีด้วย เหลืออีก13 ครั้งนะครับผม แล้วมาดูกันว่า scatter ครั้งนี้เราจะได้ไปที่เท่าไหร่ครับ สวยครับผม 240 โอเค สวยครับผม 440 วิวมาครับ วิวมาอีก 360 ครับ โอ้โหลุ้น scatter ครับ โอ้โห จะเป็น scatter ซ้อนหรือไม่ โอ้โห ไม่มาครับผม 240 สวยครับ ได้ลุ้นต่อครับผม จะมาไหม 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 โอ้โห ไม่มานะครับผม big win ครับผม ไปดูกันว่าจบที่เท่าไหร่นะครับ 1,280 ครับผม สวยครับผม เปิดหัวมาก็สวยเลยนะผมวันนี้ โอ้โห นิ่ง2ตาติดเลยครับ สวยครับผม 180 ครับ 240 ครับ โอ้ big win ครับผม คิดว่าจะเป็น combo ต่อซะละ 420 ครับ สวยๆไปครับ เหลือ free spin อีก 9 ครั้งนะครับผม สวยครับผม 720มีไหม โอ้โห ไม่มี combo ต่อนะครับ 720 ไปครับ อีก 8 ครั้งครับ สวยครับผม 320 ครับ สวยอีก 40 วิวมาครับ แต่จะลึกเกินไปหรือเปล่า โอ้ยยังได้อยู่ 2,800 โอ้โห สวยมากเลยครับผมดอกนี้ สวยจริงๆครับผม ไปยาวๆแล้วผมวันนี้ 700 ครับผม mega win แล้วนะครับผมตอนนี้ 3,240 นะครับผม super mega win นะครับผม อีก 6 ครั้งครับ สวย 120 ครับ combo ต่อหรือเปล่า ไม่มี combo ต่อนะครับ 20 ครับขำๆไหมครับ อีก 4 ครั้งสุดท้ายนะครับผม กับ free spin ของเรานะครับผม 480 ครับ สวยงามครับ บวกอีก 160 ครับ อีก 160 ครับ โอ้โห หมดแล้วนะผม big win ครับผม ตอนนี้นะผมยอดเงินของเรานะไปที่ 7,000 แล้วนะผม โอ้โห ดวงดีจริงๆนะวันนี้เปิดหัวมาก็แตกเลยนะครับ เป็นการที่แบบถ้าจำไม่ผิดคือเข้า scatter ตั้งแต่กดครั้งแรกเลยนะครับ โอ้โห หายากมากเลยนะครับที่จะดวงดีแบบนี้ 860 ไปครับ เหลืออีก 3 ครั้งสุดท้ายครับผม สวยครับผม มาอีก 140 ครับ มาอีก 40 ครับ โอ้ย 1,560 สวยครับผม โอ้โห จะหมดไม่หมดสักทีนะผม ยาวๆไปแล้วผม ดูเหมือนว่าจบ free spin ครั้งนี้ผมว่าผมน่าจะหยุดแล้วนะครับผม ว่าแบบมาดีจริงๆครับผมวันนี้ ถือว่าแตกไวมากๆเลยนะครับ super mega win ไปแล้วผมตอนนี้ 1,740 ครับผม สีสวยไปเลยครับ อีก 2 ครั้งสุดท้ายนะครับ ไม่มาครับผม ครั้งสุดท้ายครับ ก็ยังมา 80 ครับผม ครั้งสุดท้าย มาอีก 240 ครับ โอเคครับ อีก 20 ครับ สวยครับผม อีก 480 ครับ วิวมาด้วยครับ วิวมาด้วยครับ อีก 1,100 ครับผม โอ้โห โอ้โห แตกยาวๆเลยนะผมวันนี้ สุดจริงครับผมวันนี้ อาแปะนอนของเรานะผม ให้โชคจริงๆครับผม อาแปะ mega win ไปแล้วครับ 900 1,000 super mega win ครับผม ผมชอบ super mega win มากเลย มันเป็นสีแดงแบบสวยงามจริงๆนะผม 1,820 ครับ สวยครับผม และ free spin ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะผม Total Win นะผม Total Win เราได้ไปทั้งหมด 1820 นะครับ โอ้โห ถือว่าสวยมากๆเลยนะผมคลิปนี้ โอเคครับผมวันนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ในคลิปนี้ก็จะค่อนข้างสั้นนะครับ เพราะว่าเราแตกตั้งแต่ดอกแรกเลยนะครับผม คือ scatter มาตั้งแต่กดครั้งแรกครับ เป็นคลิปที่แบบสุดยอดจริงๆเลยนะครับสำหรับผมสำหรับใครที่แบบอยากจะเล่นเกมนะครับ ก็ลองไปหาดูที่ใต้คอมเมนต์ได้นะครับผม และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ